แกดูรถที่วิ่งขึ้นมาดู
คราวหน้าพี่ไม่ต้องทำรถอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพี่ดูรถเขาดิ พี่หันไปนู่นหันไปนู่นไม่ได้ต้องเนี่ยไม่ต้องทำแล้วผมโฟวิวอ่ะเผลอๆไม่มีระบบเปิดสี่ล้อด้วยนะ ตรงนู้นนะ หลบมุมเขาด้วยนะ ไหนบอกใกล้ๆไง โอเคไป เป็น9 โลที่ช่างยาวนาน ลุย
หมู่บ้านห้วยโทนเนี่ยเป็นที่อาศัยของชาวลัวนะหมู่บ้านห้วยโทนเนี่ยเป็นต้นแบบของการต้อนรับนักท่องเที่ยว
เฮ้ สวัสดีครับผมสวัสดีโลก
ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลแต่การอบรมสั่งสอนมารยาทและวินัยเป็นเลิศจริงๆ
พี่เด็กนี่เราจับไปทำงานที่กรุงเทพได้ไหม อุ้มเลยนะอุ้มโอเคขยันเลยนะ
ไอ้อานมือมันไม่น่าเกลือเป็นคน
เอาไปต่อ
ฝั่งนี้เป็นศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กครับ
อ๋อ มีศูนย์พัฒนาเด็กเอ็นด้วยพี่ เอ้ยอากาศเย็นแล้วนี่
เนี่ยพี่เดี๋ยวเราต้องเดินล่องน้ำเนี่ย
อ๋อเดินล่องน้ำนี่เหรอ อันนี้ทำอะไรพี่ประชุมหมู่บ้านเหรอ
ประชุมครับ พาพี่มาประชุม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวเขาประชุมหมู่บ้านกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโอ
อันนี้แมงคัวนะครับ เป็นของท้องถิ่นของชาวบ้านเลยเอาปีกออก
ให้กินอะไรมันก็กินไปหมดอะ
เดี๋ยวมัน นี่คือคนนำทางฉัน เขามากับน้ำอมฤต ของเขา และของฉัน น้ำของเราไม่เท่ากัน โอเคสภาพเขาน่าจะเดินได้ เนื้อดีแน่เลย มองหน้าอีก เนื้ออร่อยไหมเราอ่ะเนี่ยต้นกาแฟเหรอครับ
ครับต้นกาแฟ
อ๋อ เม็ดเหลือง
ยาดกอะไรก็
ๆอ๋อยาดบ
ครับเขาเรียกว่าอะไรชื่อมันสมาร์ทผมอูภาษาเมืองเนาะ ศีลหุ่งดอยครับ
ตินตีหุ่งดอยทากเหรอ ไหนอะ
ควรใส่ขายาวเพราะมีท่าและควรมีไม้ค้ำยันแบบฉัน
ทุกคนตอนนี้มันเป็นทางแบบทางที่ไม่ได้เปิดป่าเป็นท่องเที่ยวไว้เลยนะ
ต้องขึ้นไปอีกพี่อ่านแต่ว่าเขาว่าบันไดมันไม่แข็งแรงใช่เขาก็เลยกลัว
อ๋อ อันนี้เหรอ
เขาประชุมกันว่าทางชำรุดแล้วอะนะ
มันแปะออกมาเลยใช่ไหมอ่ะลองดูก่อนลองหนึ่ง
มีคนลองขวาพี่เหยียบทิศขวาเหยียบตรงกลางตะปูขึ้นไป ไกลนะ
เพราะโรงพยาบาลเนี่ยแกต้องลงเขาไปประมาณนึงเลยนะไม่ใช่ว่ามีโรงพยาบาลดังนั้นต้องระวังตัวด้วยนะเพื่อน
โอ้ได้
หักอยู่เหรอ
พวกเราโอเคพี่อ่านโอเคไหม
ผมไหว
มันเป็นคนแบบนี้แหละถ้าตัดสินใจแล้วจะลึกจะลำบากแค่ไหนมันก็จะไปมันดื้อ แต่ความสมเหตุสมผลก็คือถ้าตรงนี้มีสาวสวยหรือมีพริตตี้หรือมีดารามาด้วยฉันก็คงจะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ทำไมไม่มีใครเลยนอกจากญาติฉันและอยากถามคำเดียวว่ากูมาทำไม
เป็นน้ำตกที่ผมเชื่อว่า คนไทยกว่า 99% นะครับยังไม่เคยมา ที่สำคัญคือยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะบางคนเรียกห้วยก้อเพื่อชาวบ้านเรียกว่าตาดตาดที่แปลว่าน้ำตกนะครับทางขึ้นมาก็ลำบากครับแต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันเป็นร่องน้ำจริงๆที่ น้ำมันไหลลงมาแล้วก็ลมเนี่ยไหลลงมาด้วยนะครับ พี่เขาเป็นคนหรือพี่เป็นแพะภูเขาเนี่ยเฮ้ยเขาเดินอย่างนิ่ง โอ้โหจะจอมยุทธ
แต่เดี๋ยวนั่นคือคนที่กินเหล้าต้มตลอดเวลาเขากินเหล้าต้มตลอดเวลาแล้วเขาปีนอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ดูดิ พี่เขาเป็นภูเขาแล้วกูว่าเฮ้ย
นี่คือจอมยุทธเด
อู้เย็น
สรุปว่าเปียกใช่ไหมเนี่ย
เราเปลี่ยนไปเล่นตรงนี้แทนไหม
แต่ถ้าไม่ได้น้องอ้อมฝั่งโน้น
ลื่นนะพี่
ใช่ฉันเป็นคนอ้วนที่แบบว่าขอใช้ชีวิตให้มันลำบากพุงตัวเองเล่นนะเดี๋ยวมึงปีนจริงเหรอเพื่อนเฮ้ย
ไม่เป็นไร แก ระดับนี้แล้ว รอดร้านเหล้ามาได้ต้องเยอะแล้ว
มึงช่วยหยุดพูดแล้วมาดึงมือกูก่อนโอ้ย
ระวังหนามนะ
ถ้ามนุษย์เบาหวานเปียกอย่างฉันมาได้พวกแกก็มาได้โอ้ยกว่าจะรอดแม่งเอ้ย
ไม้ก่อนมันลื่นไปไหม
คือแบบป่าจริงๆครับ
ถ้าพวกแกจะไปให้สุดเนี่ยแกต้องไปเห็นตาน้ำของภูเขาหลายลูกแถวเนี้ยนะอีกนิดเดียวเนี่ยจะข้ามไปประเทศลาวอยู่แล้วนะเพื่อน
โอ้ยตรงนี้มีทานน้ำ ไป
ความสุขของฉันคือการเข้าป่ามาเหนื่อยๆแล้วก็ได้สัมผัสน้ำเย็นๆที่มันไหลมาจากซอกหินนะ และนี่คือหน้าร้อนไม่ใช่หน้าฝน แน่นอนใครบอกสปันเที่ยวไม่ได้นี่ไงสปันห้วยโทน ฉันเปิดแหล่งให้แกแล้ว
ป่า คนครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆคือ ตอนแรกผมคิดว่าเราจะได้เห็นแค่ภูเขาที่แบบว่า เป็นแค่วิวนะครับไม่มีป่าไม่มีอะไร ตอนนี้คือป่าด้วยคือเท่ากับ มาน่านมาสปัน แล้วก็มาที่เนี้ย ได้ culture ครบเลยเอาไว้กั้นวัวกั้นควาย
ใช่ค่ะ
อะวัวกับควายมาอยู่บนนี้เหรอ
ใช่ ถ้าพี่ผ่านไปไม่ได้คือพี่เป็นวัวเป็นควาย
ดีนะผ่านได้
ผมว่าคนที่จะมาอย่างเงี้ยน่ามีโจโฉอะ ที่เหลือน่าจะไม่ มะเดื่อป่าเหรอครับ
ใช่ครับ
หยุด หัวใจ ฉันขอหยุด หัวใจ
ประมาณได้ประมาณครึ่งทาง
เพื่อเธอที่เป็นวันนี้และวันจากนี้ไป
เดี๋ยวผมจะ ทุกคนครับ นี่คือ น้ำตกนะครับห้วยก้อ นะครับก็เดินทางจากสปันนะครับผมเริ่มสตาร์ทจากสปันแล้วก็ขึ้นรถนะครับ ก็ติดต่อทีมงานมาจากตัวของสปันเนี่ยนะครับจากรีสอร์ทเลยแล้วก็มาจนถึงห้วยโทนแล้วเขาจะประสานกับชาวบ้านนะครับพาขึ้นมาเพราะมาเองไม่ไหวเพราะว่าหนึ่งเลยชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ลายนะครับลายการเดินลายก้อนหินแม้แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเรามากันเองเราอาจจะตกบันไดหักๆเมื่อกี้ก็ได้เพราะว่า ตัวบันไดมันชำรุดแต่ชาวบ้านเขารู้อาจจะไปได้สูงกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่เท่านี้ก่อน
มันเป็นอะไรที่ฮิวใจแล้วก็ชุ่มชื่นมากๆเลยนะ
ครับพี่บอกโอเคประเทศไทย ไม่ไปไม่รู้นะฮะ
และนี่คือแก้วที่สดชื่นที่สุดแก้วหนึ่งในชีวิต นี่แหละครับประสบการณ์ที่ได้มาจากป่าเขา
เริ่ม
อันนี้ต้นขะเนียนะครับ มันเขาบอกให้กินก้านเหรอ
บ้านนี้
ใครเป็นคนแรกที่ริเริ่มกินอันเนี้ย ผมอยากรู้ว่า ไอ้คนแรกที่ริเริ่มกินอ่ะ มันทำหน้าแบบผมหรือเปล่า
มันไม่อร่อยพี่มันเป็นสมุนไพรแต่มันขมก่อน แล้ว
ขมก่อนนะ
พอพี่กินน้ำปุ๊บจะหวานตาม เดี๋ยวผมลองกินน้ำก่อน
เฮ้ย
เราต้องรู้จัก
และแม่งกินทุกอย่างจริงๆอะ
พืชป่าในป่ากินได้กินไม่ได้
ขม
นี่แหละ
อ้าวกินน้ำตาม
พอมันขมปุ๊บเบียร์กลายเป็นของหวานเลย
เออใช่
แต่จริงๆเรากินเบียร์แต่แรกก็ได้เนาะ
นี่แหละ อ่า
ไม่ต้องไปขมก่อนหรอก
อ่า